อ๋อจริงๆเราก็ตกใจเหมือนกันเล็กน้อยเพราะเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เป็นไงบ้างพอเห็นรูปที่เขาโพสเรา มี feedback กลับมากลับไปยังไง
<laughs> ก็คิดว่าน่ารักดีแล้วก็ตื่นเออแบบเหมือนแบบตกใจเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่
โอ้โห
ถูกต้องไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เราไม่ได้บอกกันเรื่องนะ
เขาไม่บอกเราเลย
<laughs> ไม่บอกก็เซอร์ไพรส์ก็เห็นพร้อมกันก็น่ารักดีค่ะ
แล้วศึกษากัน
ก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นอะไรคะ
เออ
ก็เป็นเพื่อนอยู่ค่ะ we we great
เออทำทำไมทำไมเขินนะคะ
<laughs> ก็เขินค่ะเป็นคนสนิท <laughs> เป็นคนสนิทในชีวิตค่ะ
แสดงว่าตอน high school ก็คือ เป็น boyfriend
คนสนิท
ก็เคยคบกันตอนเด็กๆอะค่ะ
เออ
แล้วตอนนี้คบกันไหมคะ
ก็ yeah <laughs> guys okay next
พอแล้วรู้สึกไงกับตำนานเขาบอกว่ามันเป็นตำนานที่เป็นโคจรกลับมาเจอกันในจังหวะที่มันดูเหมาะสมแล้วมันแบบ
พอดีอ่ะ
เดสนี่
ก็ <laughs> เขินเลยเอิม ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแค่รู้สึกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็จะไปของมันเองมันไม่มีอะไรที่เราวาดได้หรอกว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ความสัมพันธ์โสดหรือไม่โสดคะ
อ๋อ ก็ตามที่เห็นค่ะ
ตามที่เห็นคือว่าไม่โสดนะครับ
ตามที่เห็นค่ะเห็นในรูปเลยค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
อ่ะงั้นพยักหน้ากันโสดหรือไม่โสดไหมคะ
นะ นะ